ค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง
ครับ
Doctor Gon Channel นะคะ วันนี้เราอยู่ที่ อำเภอสองนะคะ
อำเภอสองครับ
สวนพี่บรรจบค่ะ
ครับ หน้าวิทยาลัยการอาชีพสองครับ
หน้าวิทยาลัยการอาชีพสองอ่ะ
ครับ
ครั้งนี้เป็นครั้งที่สี่แล้วนะคะ ที่ทีมงาน Doctor Gon กับผลิตภัณฑ์ อาร์ ดี สองห้าห้าหนึ่ง นะคะ มาบินโดรนสวนทุเรียนของพี่บรรจบ
ครับ
นะคะตอนนี้ทุเรียนเป็นยังไงบ้างคะ
แตกยอดออกพุ่ม ทุกต้นครับ แตกยอดออกกิ่งก้านสาขาดีครับ
อืม อย่างเช่นดูดู
ครับ นี่ลงตอนปลายสิงหาครับ รุ่นนี้
อ๋อ สิงหาปี
ที่ที่ผ่านมานี่ครับ
ปีหกห้าใช่ไหมคะอ๋อปีนี้
หกห้าครับ หกหก
หกหกสิงหา ก็ยังไม่ถึงปีเนาะโอ้ยังไม่ถึงปีต้นสวยขนาดนี้นะคะ
ก็ไม่ถึงปีครับ ครับ
สูงก็เกือบเท่าเท่าเราแล้วเนาะ
ครับ
ประมาณน่าจะร้อยหกสิบร้อยเจ็ดสิบเซน
ครับครับ
อ่า ก็
ก็ประมาณ
ใช่
ห้าหกเดือนนี้ครับ
ห้าหกเดือน
ครับ
อายุห้าหกเดือนยังขนาดนี้นะคะ
ครับ
ก็
ต้นสมบูรณ์อวบ
มี สมบูรณ์อวบใบก็สังเกตดู
ครับถอดยอด ทุกกิ่งก้านสาขาเริ่มสร้างทรงพุ่มแล้วครับ
อืมกำลังเขากำลังสร้างทรงพุ่ม อีกสักระยะก็ แต่เริ่มแต่งกิ่ง
ครับ
อ่า
มันต้อง รอให้ครบปีครับ
อืมค่ะ
ช่วงนี้ ให้ใบเยอะเพื่อสร้างอาหารเก็บ
อ่า
เก็บสะสมอาหารครับ
สะสมอาหารก่อนนะคะทำโรงอาหารให้แข็งแรงก่อนเนาะ
ครับ ให้แข็งแรงนะครับ
อีกสักประมาณสี่ห้าเดือนก็เดี๋ยวเริ่ม
ครับเริ่มแต่ง
เริ่มแต่ง
ถ้าเราแต่งตอนนี้คือว่า เขาก็เริ่มเพิ่มเติบโต
ค่ะ
ใบน้อยก็เจริญเติบโตช้า
ค่ะ
รับสารอาหารได้น้อยครับปรุงอาหารได้น้อย
อืม
ต้องรอให้ครบปี
ค่ะ ช่วงนี้พบโรคแมลงไหมคะ
ช่วงนี้ แมลงไม่มีนะครับ
แมลงไม่มี
ช่วงจะมีอีกทีก็ ฤดูฝนครับ
อืม
แมลงกินใบโรคจะเข้าฤดูฝน
ค่ะก็หมั่นฉีดพ่นนะคะผลิตภัณฑ์เนาะก็ดูแลทุเรียนก็เหมือนลูกสาวเนาะต้องประคบประหงม <laughs> ค่ะ
ครับครับ ครับครับ ครับ
จะเห็นได้ว่า มองไปทางด้านนู้นนะคะกล้องซูมไปเนี่ยแตกแตกยอด
ครับ ครับ
พุ่งขึ้นทุกต้นเลยนะคะออกข้างแต่งกำลังสร้างพุ่มนะคะ
ครับ กำลังสร้างพุ่มครับ
ค่ะ
แตกยอดสร้างพุ่ม นี่แค่ครึ่งปีครับ
ครึ่ง
มันครึ่งปีเพราะลงปลายสิงหา
ปลายสิงหา
ครับ
ค่ะอ๋อก็ ครึ่งปีพอดีเนาะประมาณครึ่งปีพอดีค่ะอืม
ครับครึ่งปี ครับ ก็ลงปลายสิงหาต้นทุเรียนรุ่นนี้ ลงที่แรกก็ต้นขนาดนี้ครับ เนี่ยลงที่แรกต้นขนาดนี้ นี่ครับ
อืม
ต้นขนาดนี้เราที่แรกอะ เดี๋ยวนี้ เจ็ดเท่าด้ามมีดแล้วครับ
อ๋อ
ต้นอวบสมบูรณ์
ก็ดูแลดีเขาก็จะค่อยๆเติบโตขึ้นมาเรื่อยๆนะคะ
ครับ ครับ
อืม
ต้นสมบูรณ์อวบ
ก็จะดูแตกต่างจากครั้งแรกเลยนะคะที่
ครับ มาครั้งแรกยอดไม่ถอด
แห้งนะแห้งเลย
แห้ง
ดูไม่สดชื่นนะคะ
ครับ
ครับ วันนี้ก็มาเที่ยวชมสวนที่แพร่อำเภอสองนะครับ เป็นสวนของคุณพี่บรรจบ ซึ่งใช้อะมิโน บี พี อาร์ ดี สองห้าหนึ่ง ฉีดพ่นดูแลนะครับ สวนทุเรียนที่ท่านผู้ชมเห็นนี่ก็ ต้นก็ขนาดสองปีครับ ที่นี้ก็เป็นดินทราย ดินล้วนผสมทราย แกก็จะให้น้ำแบบ คัน สูบลาดเป็นล็อก น้ำซึมง่ายครับ ให้ปุ๊บพอหยุดให้น้ำเขาก็จะแห้ง ต้นทุเรียนขนาดสองปีครับดูแลด้วยอะมิโน บี พี อาร์ ดี สองห้าหนึ่ง ที่จังหวัดแพร่อำเภอสองนะครับ พื้นที่ตรงนี้ก็ สิบเอ็ดไร่นะครับอันแกสิบเอ็ดไร่
แตกใบ
ครับ ทุเรียนกำลังรากกำลังเดินกำลังกินอาหาร ยอดออกสะพรั่งแสดงว่ารากเดิน แล้วก็ กินอาหารครับ แกก็จะใช้เป็นพวก ตัดหญ้าแล้วก็เอาหญ้ามาคุมโคลนนะครับ ให้ปุ๋ยไปในตัว แล้วก็คุมความชื้น ในหน้าดินด้วย ส่วนนี้ก็จะมีกล้วยไข่เป็นพี่เลี้ยงเนาะ ครับนี่ครับต้นทุเรียนอายุสองปีที่จังหวัดแพร่ สวนของคุณบรรพี่บรรจบ แกก็ได้ใช้อะมิโน บี พี อาร์ ดี สองห้าหนึ่งฉีดพ่นดูแลนะครับ
คนแก่ปลูกคนแก่เก่ง เด็กรุ่นใหม่สู้ไม่ได้ คนแก่เขาปลูกใต้ต้นไม้ใช่ไหมพอปลูก เขาก็นั่ง ใช่ไหมแล้วก็ให้ปุ๋ยอะไรเนี่ยเด็กรุ่นใหม่ปลูกเนี่ย ปลูกเอาเอาเลย
ครับอะมิโน บี พี อาร์ ดี สองห้าหนึ่งครับ ดูแลต้นทุเรียน รากเดินยอด ออก
นี่
เจ้าอันนี้จูบสามนี่ก็ใหญ่
ใหญ่
แล้วเนาะ
อ่า
จูบสามนี่
นี่จูสามนี่
สาม
ข้างสุดท้ายเลย
จูบสามนี่อันปลูก มันก็วันพืชมงคลจิกอ
ปลูกทุเรียนละ เจ้า
ก็เจ้าอืมนี่ก็อันได้สามปีกันนี่เนาะเจ้าสามปีเจ้า
สามปีปีนี้ละ สามปีเต็มปีนี้อ่ะ
สามปีนี่ก็ครบกำหนด
อ่า
อันตัด กล้วยพืชตีเลี่ยงออกเนาะเจ้า
อ่า เจ้า
ตัดออกละกำนี่ก็พร้อมที่จะฮื้อทุเรียนแตกกิ่งก้านสาขาเนาะแล้วเดี๋ยวเราจะต้องอัน
เนาะแต่ เนาะ
ตอนยอดออกก่อนจากเจ้าเจ้า
ตอนนี้แต่งจริง
เจ้าแตงกิ่ง เจ้า
นี่ละที่เปิ่นมา
เจ้า
ส่งเสริมเฮาจี
เจ้า
อ่าของเฮาก็จะได้
อืม
พอก็จะได้งามหูงามตาขึ้น อืม
ถ้า บ่ได้ใจ อาร์ ดี สองห้าห้าหนึ่งแต่อีกะเบอะ
โอ้แย่
เปอะเปใส่ผลปุ๋ยจึงวันน่ะเนาะผลสปะผลฮอร์โมนผ่อง
เออ ผลทั้งวันเนาะ
ผลยาฆ่าแมลงผ่องสปะยางบ่ได้ยั่งอิจนาผลกูเจ้าเจ้า มาเดียวนี่ก็
สบายใจได้
สบายใจอืมเจ้า
อืม ดีใจที่เปิ่นมาเนี่ยให้เฮาจี
เจ้า
อืม
ดีใจเนาะอันเขาได้มารู้จักสวนได้มาพ่นให้สวนนี่เนาะเจ้า
เนาะ เนาะ
แล้วก็อัน สารอันนี้เปิ้นว่าอันปลอดภัยอีน่ะ
อ่า
แล้วแม่ว่าแม่จะไปบอกให้คนอื่นใจสวนถ้าเขาย่าสวนข้าวโพดสวน
เออนั่นเนาะ
ยาไอ้รุ่นสวนพริกสวนอย่างอีรุ่นแม่จะให้เขาใจก็แม่จะบอกเขาจะได้หรอ
ก็ถ้าเขาถามแม่ก็บอกแค่อีกอ่ะ
เจ้า
อืม มาหาท่านด็อกเตอร์ โทรไปหาเปิ่นก็ได้
อืม
ยา
เจ้า
ตัวยาเปิ่นมีขาย
อืม
ข้าวโพดนี่มะเคยได้ต่ออัน ถามไออินเลยอีนา
<laughs> ถามให้อินสวนลายให้เลยเดี๋ยวจะถามลุงอินให้เลย
เออถามไออินสวนลายท่านตอนตอนตีบ่ได้ใจตัวนี่ เงินบ่ถึงไร่หนึ่งเออสามไร่หั่นบ่เกินหมื่นห้า
อืม
พอได้ใจตัวนี้ปีนี้ ขายข้างแรกได้สามหมื่นไป
นั่นเนาะ
เออ
นั่นน่ะเจ้า นี่
เออจะอันเนาะ ไปคิดก่อน
นี่ก็หันแล้วเนาะว่าอันบัดใจว่าอันเก้าทุเรียนเฮาใหญ่บ่ได้เนาะเจ้าก็มีสวนข้าวโพดลุงอินต้อยที่ว่าได้ดูดข้าวโพดอย่างไปแล้วก็ได้
อืม ได้เงินได้ทองไหม
หันได้เงินได้ทองได้ได้นักต้อยอีน่ะเจ้าเจ้า
อ่า
ก็ต้องอัน
นี่ขนาดผลสองเตี่ยยังงามขนาดนั้นแหละเนาะ
อัน เจ้า
อ่าแต่ก่อนนี่บ่งาม ใส่ปุ๋ยจะได้กระตึงว่าใครงาม
<laughs>
ก้านตัวนี้
เจ้า
ตัวนี้ยอดเลย
เนาะยอดเลยเจ้า
อืม
อาร์ ดี สองห้าห้าหนึ่งเจ้า